สผ.
ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งปตท.สผ.เนื่องจากเมื่อคืนนี้น้ำมันมัน เร่งขึ้นมาอีกครั้ง
ครับผม
นะครับ ก็เลยกลับมาเทรดแล้วเมื่อวานราคาหุ้นมันมีย่อๆลงมาหน่อยด้วยก็เลยอ่ะงั้น ยังพักอยู่ใน
สผ. วันนี้มีข่าวดีเพิ่มครับ
สผ.อีกวันครับ
สาวล่าสุดแจ้งตลาดไปแล้วนะครับสผ.มีชนะนะครับประมูลแปลงสัมปทานที่แอลจีเรีย
อืม
นะครับก็เป็นแปลงสัมปทานที่เข้าไปถือหุ้นประมาณสัก 34% นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดเพราะว่ามันเป็นการใช้ Facility กับโครงการที่เขาชนะก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ดีลมาที่แอลจีเรียซึ่งก็จะเป็นแก๊สจะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น
อืม ครับ
upside ใน long term แล้วกัน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นข่าวดีเพิ่มเติมเข้ามาส่วนเรื่องราคาน้ำมันนี่ก็ต้องบอกว่า ราคาน้ำมันที่ขึ้นแน่นอนสผ.ก็คงจะได้ประโยชน์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับและถ้าต่อให้ราคาน้ำมันไม่ขึ้นนะครับผลประกอบการของสผ.เนี่ยจะเป็นอย่างไรในปีนี้นะผมคิดว่าถ้ามอง consensus ที่บอกว่ากำไรปีนี้โตประมาณ คือยังเติบโตต่อเนื่องไหมก็ยังเติบโตดีจากปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นจากแหล่งเอราวัณ ซึ่งแหล่งนี้เป็นแหล่งที่ต้องบอกว่า เป็นแหล่งสำคัญนะครับที่ทำให้ ช่วยทำให้ราคาแก๊สพูลในประเทศไทยมีราคาที่ลดลงนะครับเพราะว่า ผลิตได้เยอะแต่ว่าราคาขายอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของน้ำมันที่เป็น upside วันนี้นะครับมันก็ตอบยากเหมือนกันว่าจะอยู่ที่เลเวลประมาณไหนนะครับแต่ว่าด้วย magnitude ของการขึ้นของน้ำมันเวลาน้ำมันขึ้นประมาณสัก10เหรียญนะฮะสผ.ก็จะมี รายจะมีกำไรเพิ่มขึ้นประมาณ 5% ถึง 6% อย่างต่ำนะครับซึ่งอันนี้ก็ถ้ามันยืนอยู่ได้นะต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าวืบวับแล้วลงมาอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะต้องยืนยาวเฉลี่ยทั้งปีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
อืม ครับ
magnitude ที่จะเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงว่า จริงๆหุ้นสผ.เป็นหุ้น dividend ได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ราคาแบบขนาดนี้ยังให้ dividend ที่สูง
ใช่
นะ
คือด้วยสมมติฐานราคาน้ำมันที่ไม่ได้สูงอ่ะ 60กว่าเหรียญเนี่ยก็ยังให้ยิวประมาณ
ใช่
7% ดังนั้นถ้าน้ำมันขึ้นไป70กว่าเหรียญแล้วตอนนี้ ประมาณการถ้าขยับขึ้นปันผลก็มีโอกาสจะขยับขึ้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับยิวตอนนี้ก็ 7% นะสำหรับตัวสผ.นะ7กว่าๆด้วย
ใช่
นะครับก็วันนี้หยิบมาแนะนำเป็นหุ้นเก็งกำไร อีกทีหนึ่งนะครับสัปดาห์ที่เราเลือกไป2วัน
ครับ
สัปดาห์นี้เบรกไปจันทร์อังคารนะครับก็กลับมาใหม่เพราะว่าน้ำมันพลิกกลับมาขึ้นอีกแล้วนะเป้าเฉลี่ยตลาดทำกันประมาณสัก128
กลับมา
บาทนะครับสำหรับสผ.
ครับ หลายคนอาจจะกังวลว่าน้ำมันจะไปต่อได้ เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นก็จะมีส่วนเหมือนกันแต่ผมคิดว่า ผมว่าสงครามอิสราเอลกับอิหร่านรอบนี้อาจจะยังยืดเยื้ออยู่เพราะว่า5วันที่ผ่านมาก็ยิงกันตลอดนะ
อืม อืม
แต่ก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นในแหล่งน้ำมันเนี่ยถามว่า มีเหมือนกันแต่เขาไปโจมตีเหมือนกันแต่ว่าน้อยแต่หลักๆที่อิสราเอลไป โจมตีอิหร่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปพวก
นิวเคลียร์ใช่ไหม
ฐานนิวเคลียร์รวมไปถึงพวก อะไรล่ะที่ตั้งขีปนาวุธที่ยิงใส่เข้ามากลับมาที่อิสราเอลอ่ะ
ครับ
คือว่าอิหร่านยิงกลับมาพวกเขาจะรู้ว่าอ๋อตำแหน่งเนี่ยมันยิงมาหาฉันแล้วก็ยิงไปทำลายตรงนั้นนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นเรื่องใหญ่อีกอันหนึ่งสำหรับอิหร่านเนี่ยก็คือตอนนี้มีคนกังวลว่า
อาก็ไปทำลายตรงนั้น
วันเนี้ย ปฏิบัติการทำลาย แหล่งฐานผลิต นิวเคลียร์ของอิหร่านมันยังไม่ เสร็จสิ้น มันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะยังมี
อืม
มันมีหลายที่มั้งถ้าจำไม่ผิดมันมีสักสองที่หลักๆที่หนึ่งมันก็อยู่ใต้ดินอีกที่หนึ่งก็อยู่ใต้ดินที่ลึกมากนั้นการจะไปทำลายล้างให้มันสิ้นซากไปเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้ระเบิดลูกใหญ่มากซึ่งเขาเรียกผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรที่จะต้องใช้สหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วยนะ
อืม อ๋อ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้ามันบอมแรงๆเพราะว่ามันต้องบอมไปถึงใต้ดินถึงจะทำลายล้างได้จริงๆอันนั้นอาจจะมีเหตุตรงนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าวันนี้ทรัมป์ก็ขู่มาตลอด <laughs> ขู่มาตลอดเลยนะครับแล้วก็ถามว่าอิหร่านมีอะไรต่อรองไหมมีช่องแคบฮาร์มุสต่อรอง
ถ้าเข้ามาอย่างนั้นจริงก็น้ำมันก็ขึ้นได้ ครับ อืม ครับ อืม
อยู่บ้างแต่ว่าก็ สหรัฐก็พยายามที่จะเข้าไป control หรือควบคุมเพราะว่ามีฐานทัพอะไรตรงนั้นอยู่นั้นด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ง่ายนะสำหรับอิหร่านรอบนี้นะ
อืม อืม ครับ
แต่ก็ตอบยากเหมือนกันเนาะวันนี้
ก็ คำแนะนำเราก็คือเลยเป็นเก็งกำไรไง ไม่ได้ซื้อแบบ
ถูกต้อง ไม่ได้ซื้อ
ซื้อ strong buy ไม่ เก็งกำไรสำหรับสผก็คือตอนนี้น้ำมันมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเก็งเขาไปก่อนถ้ากลับข้างก็เราก็ต้อง
ใช่
เปลี่ยนทิศทางเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้
หรือว่าอยู่ดีมีข่าวว่าอิหร่านจะขอหยุดยิงหรือว่าขอเจรจาปุ๊บเนี่ยก็ลงนะน้ำมันนะ
อาเจรจา ใช่เพราะฉะนั้นก็เก็งกำไรตามพัฒนาการของสงครามนะครับ
อืม ครับอืม